รถตู้สวยเกรด A VIP หรูหราแบบนี้นะครับ แต่งเครื่องทรงเสียงลำโพงลำโพงไม้ครบ ติดกล้องมาให้รอบคันเซ็นเซอร์รอบคันบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มจงจอมีให้ครบแบบนี้มีระบบ control ให้เรียบร้อย ใครสนใจรถตู้สวยๆเกรด VIP ติดต่อติดตามไว้ได้เลยนะครับ เบอร์เบอร์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แล้วไปดูคลิปเต็มกันเลย สวัสดีครับ ผมเป้รถตู้มือสองเกรด A ของเพชรยนต์นะครับ มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้คุณเลือกนะครับ วันนี้จัดกระจัดรถตู้สวยๆหนึ่งคันนะครับ เป็นรถตู้นะครับ ตัวรถหน้าเดิมนะครับ ตัวหน้าเดิมนะ ปี สิบเจ็ด นะครับ สีสันผิวพรรณรอบคันเนี่ยสภาพเดิมคันนี้เลยนะครับ แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อย คันนี้บอกเลยว่าแต่งหรูหรา VIP มากๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ ปกติจะเป็นเบาะผ้าธรรมดา แต่คันนี้เป็นเบาะหนังแต่ง VIP มาให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย เอาไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะครับ รถตู้คันนี้นะครับ บอกก่อนนะว่าทะเบียนสวยแน่นอน คัดมาให้แล้ว ทะเบียน แปดเก้าสามเก้า ทะเบียนสวยคันนี้เลยนะครับ ป้ายฟ้านะ รถป้ายฟ้าวิ่งส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ อ่า ใครจะไปจดป้ายลงป้ายเหลืองก็ได้ แต่ขอให้บอกกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยแต่งมาให้เรียบหรูดูแพงน่าใช้นะครับ ตัวรถนะ ได้สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ รถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ รถตู้นะครับ พร้อมใช้งาน กระจังหน้าสีโครเมียมไฟหน้ามัลตินะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบโครงสร้างเดิมๆนะครับ แล้วก็ body รถนะครับ ได้สภาพเดิมสวยเลยนะครับ กระจกนะครับ มองข้างนะ เป็นสีดำเงา สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ข้อดีคันนี้นะ กระจกด้านหน้าได้ของเดิมโตโยต้านะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดนะครับ ภาษีพรบไม่ไม่มีขาดเลยนะครับ แล้วก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านข้างให้มาเดิมๆ ติดตั้งมาให้ครบในเรื่องของม่านนะครับ ม่านมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาครบเลยนะครับ ม่านของสหผ้าม่านรถตู้นะครับ นี่มีที่มาที่ไปรถด้วยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนะครับ สภาพเดิมนะครับ นี่เป็น Open Arc Spot นะครับ ดูเลยครับ เช็คให้เรียกว่าเช็คให้ทุกจุดแบบละเอียดแล้วนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ โครงสร้างสวยเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เบาะหนังเกรดพรีเมียมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตรงนี้จะแต่งเป็นคอนโซลเป็นอ่าสีทองทองเนาะ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ไฟต่างๆตรงนี้ control จากตรงคนขับได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะครับ ใครหารถตู้ VIP พร้อมใช้นะครับ ถ้าไปแต่งมันรอ สามสี่ เดือนแต่คันนี้บอกเลยว่าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เบาะหนังนะครับสามแถวตรงด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยเลื่อนหน้าหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ด้านในเป็นโทนสีดำนะครับ โทนสีดำตกแต่งด้วยลายไกรวูดนะครับ ไฟส่องสว่างมีให้ครบเลย เครื่องเสียงหน้าหลังมีให้ครบเหมือนกันนะครับ ดีไซน์ด้านในเป็นสีดำดู luxury ดูแพงนะครับ มีจอมาให้ครบๆนะครับ มีจอมีเครื่องเสียงให้ครบเลยนะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางกงวางแก้ววางของมีให้ครบเช่นกันนะครับ ช่องเก็บของเก็บของอยู่ตรงนี้เลยถังดับเพลิงอยู่ครบนะครับ ไฟขออ่าตรงนี้จะเป็นไฟในเรื่องของตัวไฟทางเดินนะครับมีให้ครบเหมือนกันนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบครบโครงสร้างเดิมนะครับ ใครหารถใช้ นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ทุกทุกเม็ดนี่สังเกตนะครับ ตาปั๊มตรงนี้รอยตัวสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รอยต่อต่างๆ ได้เดิมจากโรงงานนะครับ เดิมๆนะครับ เบาะต่างๆนะครับ เรียกว่าดีไซน์มาสวยเลย เป็นเบาะหนังหมอนกลางไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ยได้ของเดิมนะครับ ได้ของเดิมนะอ่า ชุดช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่ามีการทำช่วงล่างมาด้วยนะครับทำช่วงล่างมานะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับในการเข้าโค้งนะครับอย่างดีเลยนะครับ กล้องหลังมีให้ครบเซ็นเซอร์ถึง สี่ จุดนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สี่ จุด แล้วดูช่วงล่างนะครับ นี่ ทำกันโคลงมาให้ด้วยนะครับ ทำกันโคลงช่วงล่างมาให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม อ่าทำกันโคลงช่วงล่างมาด้วยนะครับ ครบเครื่องนะครับ ด้านหลังเปิดได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่า เปิดได้ไม่มีเสียง เอส อาร์ อะไรทั้งสิ้นนะครับ ดีไซน์มาอย่างสวย แอร์เป็นไมโครบัสนะด้านหลังนะครับ นี่แอร์ไมโครบัสแบบนี้เลยนะครับ เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ไฟท้ายเดิมโครงสร้างเดิมนะไม่ลงเป็นอาร์สปอตได้เดิมเลย อ่า คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเป้จะพาดูส่วนของตัวพวกเม็ดอาร์คนะทางขวานะครับทางขวาเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมนะครับ นี่โครงสร้างเดิมนะครับ รถตู้นะครับใครจะหาไปวิ่งงวิ่งงานนะครับ แล้วซื้อไปไม่ต้องซ่อมติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์รถตู้มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้เลือกนะครับ เจ็ดสิบ คันนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ คันละเกือบล้านทุกคันนะครับ ออกใหม่เป็นล้านวันนี้แหละครับ เหลืออยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กระจก รอบคันด้านข้างนะเนี่ยตรงนี้นะครับของเดิมหมดเลย ปีสิบเจ็ดจะได้กระจกสไลด์สองฝั่งนะครับ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเห็นไหมครับ มีสองจุดนะครับ โครงสร้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์สปอตดูเลยนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมครับรอยต่อต่างๆเดิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนนะครับ แล้วก็แม็กนะ จะได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับ แต่งมาแล้วนะครับแม็กเดิมจะเป็นหลอกกระทะ แต่คันนี้แม็กจะเป็นตัวแม็กที่แต่งมาเรียบร้อยนะครับ สภาพโดยรวมคือสนหน้าเรียกว่าดีเลยนะครับ ยางปียี่สิบสามนะครับ ยางปียี่สิบสามนะครับ แม็กเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ยางก็ใหม่นะครับ ยางใหม่ด้วย แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ ที่ได้นะครับ ในตรงนี้จะมีเรื่องของตัวกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ มาอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ รถเป็นรถหน่วยงานนะครับ อ่า มีจอเครื่องเสียง Pioneer มาให้ครบเลยนะครับ ดีไซน์มาให้ครบ เกียร์ manual หก speed นะครับ แอร์ปรับได้ สี่ ระดับความเย็นนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงกลางนี้มีการนะครับทำช่องเก็บของมาให้นะครับ ทำช่องเก็บของมาให้ครบเลยนะครับ อ่าทำช่องเก็บของมาให้นะครับ ใส่ของได้ เอาเอาซองเอกสารใส่ได้นะครับ แล้วก็มีพวกบอกอุณหภูมินะครับ บอกอุณหภูมิบอก temp บอกนาฬิกานี่มีให้ครบหมดเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ นี่ปรับจอเห็นไหมครับนี่เอาจอขึ้นจอลงนี่ครับเป็นไง อ่า เอาจอขึ้นจอลงได้เลยนะครับ ปรับสวิตช์ไฟต่างๆได้หมดเลยนะครับ เป็นปุ่มเป็นชุด control นะครับนี่ชุด control ไฟนะ กดปิดกดเปิดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เปิดปุ๊บนะครับ เปิดปุ๊บปุ๊บติดทีละดวงเห็นไหมครับค่อยๆติดค่อยๆติดเห็นไหมอ่า แล้วก็จอนี้ก็ขึ้นมาอืดแบบนี้เป็นไง โอ้โห บอกเลยสภาพพร้อมใช้มากนะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหน่อยลองเข้าเกียร์ถอยดูว่ามีอะไรให้บ้าง เข้าเกียร์ถอยนะครับ เครื่องเสียง Pioneer นะครับ ติดตั้งมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เข้าเกียร์ถอยหน่อยมีอะไรไหมอ่า มีกล้องหลังให้ครบเลยนะครับ มีกล้องหลังให้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยมีให้ถึงสี่จุด ใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ราคานะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ อาจจะไปดูหน้าเครื่องว่าเป็นยังไงนะครับ สภาพของโครงสร้างรถนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน สภาพโครงสร้างด้านหน้านะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ หัวน็อตต่างๆ เดิมๆเลยนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับคันหน้าต่างๆ ไม่มีชนรอยซีลเดิมโรงงานนะครับนี่ สภาพเดิมสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบๆนะครับ รอยต่อรอยมาร์คิซีต่างอยู่ครบเลยตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ สภาพรถสวยเดิมพร้อมใช้เลยนะครับ ใครสนใจรถตู้สภาพเดิมแบบนี้ติดต่อหาเป้ได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางซ้ายเติมดีเซลเท่านั้นนะครับ อ่า เติมดีเซลเท่านั้นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ แต่ง วี พี หรูหราน่าใช้นะครับ ใครสนใจติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ใครอยากหารถตู้สวยๆ ที่นี่คืออาณาจักรรถตู้มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้คุณเลือกนะครับให้ดูเลยนะครับนี่ ตัวปีสิบเจ็ด ปีสิบแปด นะครับ ปีสิบเก้า เกียร์ออโต้เกียร์ manual เป้มีให้เลือกหมดเลยนะครับ หน้าสั้นหน้ายาวมีครบหมดเลยมาที่นี่นะครับ ติดต่อมาเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด มาลองดูได้เลยนะครับ รถตู้สวยเกรด A